ปั๊มน้ำในธุรกิจหรืออุตสาหกรรมของคุณมีปัญหา ต้องบำรุงรักษาบ่อย ดูแลยาก แก้ไขด้วย ปั๊มน้ำ PENTAX ตอบโจทย์ทุกการใช้น้ำ มีให้เลือกมากกว่า หนึ่งพัน รุ่น น้ำคือสิ่งที่จำเป็นจะต้องใช้ในทุกธุรกิจอุตสาหกรรม แน่นอนครับว่าคุณคงไม่อยากให้กิจการของคุณต้องเจอปัญหาเกี่ยวกับปั๊มน้ำหรอกนะครับ เพราะฉะนั้นการเลือกซื้อปั๊มน้ำจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ควรเลือกซื้อปั๊มน้ำที่มีคุณสมบัติดังนี้ อึด อายุการใช้งานนาน ถึก สูบได้ทั้งวัน ทน ไม่ต้องบำรุงรักษาบ่อยครับ และคุณสมบัติทั้งหมดนี้มีครบในปั๊มน้ำ PENTAX แล้ว เนื่องจาก หนึ่ง ใช้วัสดุเกรดพรีเมียมทุกชิ้น ผลิตจากประเทศอิตาลี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปั๊มน้ำ PENTAX ขึ้นชื่อเรื่องคุณภาพวัสดุที่มีความแข็งแกร่งทนทาน ทำให้ PENTAX กลายเป็นปั๊มน้ำท็อปแบรนด์อิตาลี เพราะใส่ใจรู้ทุกปัญหาการใช้น้ำ เราจึงพัฒนาปั๊มน้ำเพื่อช่วยลดปัญหาต่างๆ เช่น สนิม เพลามอเตอร์ร้อน วัสดุทุกชิ้นผ่านการวิจัยและออกแบบด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย ยืนยันมาตรฐานการผลิตจากอิตาลีด้วยโลโก้ PENTAX ตัวปั๊มเป็นเหล็กหล่อและสแตนเลสที่ผ่านการทดสอบว่าทนต่อการใช้งานหนักๆ เกิดสนิมได้ยาก ทำให้ใช้งานได้นาน ใบพัดใช้วัสดุเกรดพรีเมียมที่ทนต่อการสึกกร่อน ทนกรด ทนเคมี ทนความร้อน และการใช้งานทุกรูปแบบ สอง มีหลายรุ่นตอบทุกโจทย์เหมาะกับทุกสภาวะ ไม่ว่าจะใช้งานในบ้าน มีระบบป้องกันความร้อน ทำให้รองรับทุกสภาพอากาศ ใช้งานเกษตร มีนวัตกรรมรองรับการใช้น้ำปริมาณมาก ใช้งานอุตสาหกรรม เหมาะสำหรับสูบน้ำสะอาดและสารเคมี ตอบโจทย์งานทุกรูปแบบ ต้องการใช้น้ำแบบไหน ปั๊มน้ำ PENTAX มีครบทุกความต้องการ ตอบทุกโจทย์การใช้งานน้ำ สาม อึด ถึก ทน สูบได้ทั้งวัน อายุการใช้งานนาน ปั๊มน้ำ PENTAX มีการตรวจสอบคุณภาพการผลิตอย่างสม่ำเสมอ เพื่อรับประกันสิ่งที่ดีที่สุด ทำให้มีคุณสมบัติครบถ้วน ทั้งอึดด้วยมาตรฐานจากยุโรป ไอ พี สี่สิบสี่ ที่ช่วยป้องกันของแข็งของเหลวจากทุกทิศทาง และ ไอ พี ห้าสิบห้า ที่ช่วยป้องกันฝุ่นละออง ถึกด้วยวัสดุที่แข็งแรง ทนทานต่อการใช้งานที่ยาวนาน ทนด้วยการใช้มอเตอร์คลาส F สามารถรองรับอุณหภูมิได้สูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า องศาเซลเซียส รับประกันได้ ปั๊มน้ำ PENTAX อึด ถึก ทน ตัวจริง สี่ หมดปัญหาจุกจิก ไม่ต้องบำรุงรักษาด้วยนวัตกรรมสุดล้ำ มีทีมวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีที่ทันสมัยในการเลือกวัสดุ ใบพัดโนริลทนต่อความร้อนและมีความยืดหยุ่นสูงมาก ใบพัดสแตนเลสหรือเหล็กหล่อ แข็งแรง ทนทานไม่สึกกร่อน ไม่เป็นสนิม ทนต่อความชื้น Mechanical Seal ทนต่อสารเคมีชนิดหนืดและเชื้อเพลิง ปั๊มน้ำ PENTAX ใส่ใจในวัสดุทุกชิ้น หมดปัญหาจุกจิกไม่ต้องบำรุงรักษา เราพร้อมที่จะช่วยเหลือการใช้น้ำในกิจการของคุณ ให้มีประสิทธิภาพสูงที่สุด และเหมาะสมกับคุณมากที่สุด ด้วยปั๊มน้ำที่อึด อายุการใช้งานนาน ถึก สูบได้ทั้งวัน ทน ไม่ต้องบำรุงรักษาบ่อย ของแท้จากประเทศอิตาลี ปั๊มน้ำ PENTAX ตอบโจทย์ทุกการใช้น้ำ